สวัสดีค่ะเบลตัวแทนกิฟฟารีนะคะ คลิปนี้เบลขออธิบายเรื่องโซยาเวย์โปรตีนนะคะ ไม่ได้ใช้แค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวนะคะ สาเหตุที่เราอ้วนนะคะ มักจะเบาเช้าหนักเย็น แล้วก็ทานจุกจิกนะคะ ซึ่งเวลาเราหิวนะคะ เราสามารถทานโซยาเวย์เนี่ยระหว่างระหว่างมื้อนะคะกันหิวได้แล้วก็ช่วยให้เราไม่โหย เวลาเรารับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะ เราทานก่อนประมาณสัก หนึ่งชั่วโมง หรือว่าทานก่อนออกไปทานอาหารมื้อเย็นนะคะ ช่วยให้เราไม่โหย พอโหยปุ๊บเนี่ยเราจะไม่แยกแยะเรื่องไขมัน เรื่องแป้ง เรื่องน้ำตาลนะคะ กินเข้าไปก่อนเลย แล้วก็ทานเยอะ แล้วก็ใกล้ช่วงที่เราจะต้องพักผ่อนแล้ว จึงไม่ได้ผ่านกระบวนการย่อยและเผาผลาญ ซึ่งก็ไปหนักพุงหนักต้นแขนต้นขาทำให้เราอ้วน หรือผู้ที่กินจุกจิกหิวตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ เจอขนมบ้างอะไรบ้างก็กินกินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เติมน้ำหนักไปเรื่อยๆ เติมหวานไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราแบ่ง ระหว่างมื้อเป็นโซยาเวย์โปรตีนตัวนี้นะคะ เราจะไม่หิวจุกจิกเลยนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าร่างกายนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยต้องการสารอาหาร แต่ว่าเรานะคะจะไม่ค่อยทานข้าวเช้าเนาะ เพราะว่าส่วนมากก็จะทานไม่ลงเบลก็เป็นนะคะ เบลก็จะทานตัวนี้ก่อนซองนึง ซึ่งเพราะว่าเราทานข้าวสายตัวนี้ก็จะไปช่วยได้โซยาเวย์โปรตีนนะคะ ไม่ใช่ตัวที่จะไปช่วยยับยั้งอะไรต่างๆ เพื่อให้เราลดความอ้วนไม่ใช่นะคะ แต่ช่วยให้เราไม่หิวโหย แล้วก็มีสารอาหารอยู่ในตัวของมัน เป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืชดูดซึมได้ง่าย ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยเหมือนโปรตีนที่มาจากสัตว์นะคะ ซึ่งเหมาะสมมากกับเรานะคะซึ่งผู้ที่มีอายุ แล้วก็ผู้ที่ต้องการพักฟื้นฟื้นฟู หรือว่า ผู้ป่วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยถั่วเหลืองเนี่ยช่วยบำรุงกระดูกนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อ ส่วนคนที่ลดน้ำหนักก็คือมวลกล้ามเนื้อไปแทนที่ไขมัน เวลาน้ำหนักลงแล้วเนี่ย ช่องที่ไขมันเคยเคยอยู่แล้วออกไปนะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อแทน ซึ่งวันหนึ่งมันเกิดอาการโยโย่ขึ้นมา ไขมันมันก็จะกลับมาที่เดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อแทนแล้วนะคะ ก็จะเกิดการโยโย่ได้ยากขึ้นนะคะ ลดความอ่อนเพลียแล้วซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอตัวนี้สำคัญมากหลายคนอาจไม่ได้รู้เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าไปเป็นกระดูกหรือเซลล์ต่างๆนะคะ เราใช้มันทุกวันอ่ะมันเสื่อมทุกวัน แต่ตัวนี้ช่วยไปซ่อมแซมเซลล์นะคะช่วยให้เซลล์ที่มันสึกหรอเนี่ยดีขึ้นนะคะ เราก็จะแก่ช้าลงนะคะ แล้วก็ เราเลือกกินอาหารได้มากขึ้น เพราะว่าเราไม่โหยนะ จริงๆแล้วมีประโยชน์หลายอย่างแม่เบลพูดไม่หมดนะคะ มีฮอร์โมน นะคะ มีฮอร์โมนด้วยช่วยที่แบบว่าสำหรับคนที่มีอายุขาดฮอร์โมนนะคะ เพราะว่าตัวถั่วเหลืองเนี่ยมีฮอร์โมนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็บำรุงกระดูกช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ อันนี้ตัวที่เรารู้ๆมานะคะ เพราะรายละเอียดสินค้าเนี่ยเยอะมากนะคะ ส่วนคนที่ลดน้ำหนักนะเบลจะบอกว่ามันคือตัวที่เพิ่มกล้ามเนื้อแทนไขมันและช่วยลดการหิวโหย จึงทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้ดีกับสินค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ไปบังคับให้เราผอมเหมือนที่คนอื่นเข้าใจผิดว่าอยากผอมต้องกินตัวนี้ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นตัวช่วยให้เราไม่เพลียไม่โยโย่นะคะแล้วก็ไม่แก่เร็ว นะคะ เพราะว่าเบลเนี่ย ช่วงที่กินข้าวไม่ลงไม่ใช่ว่ากินตัวนี้แล้วผอมนะคะ แต่ว่าเบลจะเป็นโรคโรคหนึ่งคือโรคคิดมาก คิดทุกเรื่องทำงานก็คิดมากเรื่องลูกเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องภาระต่างๆ ก็คือพอเวลาคิดมากปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นช่วงๆของชีวิต พอคิดมากปุ๊บเนี่ยเราไม่ค่อยอยากอาหารกินอะไรก็ไม่อร่อย จะแพงแค่ไหนดีแค่ไหนที่เคยอร่อยแค่ไหนมันก็ไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเบลอยู่ได้เพราะตัวนี้นะคะ อยู่ได้เพราะตัวนี้เลย ตัวที่ทำให้เราไม่ค่อยอ่อนเพลีย เช้าๆเนี่ยใครอ่อนเพลียกินกาแฟแล้วกินกาแฟอีก ลองแบ่งระหว่างมื้อเป็นตัวนี้ดู เบลคิดว่าตัวนี้แหละที่ช่วยให้เราไม่ค่อยอ่อนเพลีย ดูสุขภาพแข็งแรงขึ้น วันหนึ่งเบลกินข้าวมื้อหนึ่งนะคะ แต่ว่าไปหนักน้ำตาล เพราะว่ากินข้าวไม่ค่อยลงแล้วอยากหวานนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แทน ซึ่งถ้า <coughs> ถ้าสุขภาพเบลดีขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ กินข้าวได้ปกติแล้ว ก็จะไม่อ้วนหรือไม่โยโย่ขึ้น เพราะว่าเบลไม่ได้อดอาหารจริงไหมคะ เบลใช้ตัวนี้แทนกระเพาะก็ยังทำงานปกตินะคะ กล้ามเนื้อก็เข้าไปแทนไขมันอยู่แล้ว ไขมันจะกลับมาบ้านเดิมก็ไม่ได้แล้วยากแล้ว เพราะฉะนั้นนะตัวนี้ดีที่สุดนะคะ หนึ่งกล่องมีสามสิบซองนะคะ เพื่อนสมาชิกแล้วก็ลูกค้าเพื่อนในเฟซต่างๆนะคะ สั่งซื้อกับเบลได้ หนึ่งกล่องมีสามสิบซอง ราคาสมาชิกเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกติดต่อเบลได้เลยนะคะ กินดีจริงๆกินดีจริงๆแต่ว่าเบลคิดว่าเอ๊ะหลายคนอ่ะไปเน้นว่ากินแล้วต้องลดน้ำหนักนะอะไรประมาณนี้ มันได้มากกว่าลดน้ำหนักคือซ่อมแซมเซลล์ทำให้เราแก่ช้าลงทำให้เราเลิกกินจุกจิกนะคะ แล้วก็ทำให้กระดูกเราแข็งแรงขึ้น สำหรับผู้ป่วยสำหรับผู้หญิงก็จะมีฮอร์โมนจากเนี่ยถั่วเหลืองเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นเป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืช ซึ่งมันดูดซึมได้ง่ายกว่าทำมาจากสัตว์นั่นเองจ้า